ตัวเครื่องเดิมๆเนี่ยพี่ขับเพียงพอแล้วเหรอพี่ว่ามันแล้วเหรอสำหรับพี่สำหรับ B16A เนี่ย
สำหรับคันนี้ผมว่าก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะอย่างรถรุ่นนี้ CX อะส่วนใหญ่เขาก็จะรักษาให้เป็นเดิมๆเน้นเป็นเครื่อง
Restoration
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของแต่ง Mugen ทั้งหมดนะคือซื้อไว้ก่อนที่จะมีรถคันนี้ซื้อเอาไว้อยู่แล้วใช่ครับหัวเกียร์ลากมานี่นะครับ
นี่เลย มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel หารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์หายากให้คุณดูอีกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่ที่เมืองทองอยู่ที่จังหวัดนนท์มีทีเด็ดให้คุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับ จากค่าย Honda VTEC โวยวายและก็โวยวายและก็โวยวายโวยวายโวยวายตลอดเวลานะครับสำหรับ Honda อ่ะอยู่กับเจ้าของแล้วครับพี่ครับเชิญครับมาพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเจ้า
ครับสวัสดีครับผมบอยนะครับหรือบอยระเบิดครับ
พี่บอยระเบิดนะครับเป็นเจ้าของรถอะไร
Honda CRX ครับ
Honda CRX
EF8
EF8 มีความพิเศษยังไงครับพี่คันนี้
คันนี้ก็จริงๆก็ไม่มีพิเศษอะไรมากนะก็จะเป็นเน้นเก็บเดิมๆเรียบๆเก็บห้องเครื่องเสริมอะไรเข้าไป
Restoration นะครับเน้นๆแบบเดิมๆกลับให้มันอยู่ในสภาวะสภาพเหมือนตอนที่เราซื้อมา
ใช่ครับ
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าเดิมแน่พี่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับตามมาครับ เอาละครับพี่บอยครับ CRX คันนี้มีทีเด็ดอะไรพาผมไปดูหน่อยพี่
อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องเก็บห้องเครื่องโล่ง
เอาที่เครื่องก่อน โล่งเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
มันโล่งความโล่งนี่คือเราทำอะไรบ้างมันทำไมถึงโล่งงี้
ก็จะมีเก็บสายไฟ เก็บ แอร์เก็บปั๊ม power
สายไฟนี่คือแบบว่า wiring ใหม่เก็บหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้เก็บไว้เพื่ออะไรต้องถามก่อน
ใช่ครับใช่ครับเก็บครับ ก็จริงๆรถคันนี้ผมทำมาไว้ออกงานโชว์อย่างเดียวก็เลยเก็บให้มันโล่งๆ
เก็บให้มันโล่งๆเป็นแนวอเมริกาสไตล์แบบ
ให้มันเป็นแนวอเมริกา
USDM ใช่ไหมครับก็ดูออกมาลักษณะแบบเรียบร้อยสวยๆเลยนะครับทำสีใหม่นะครับสีนี่คือมันสีของเบอร์อะไรของ
อันนี้
รุ่นอะไร
มันเป็นตอนสั่งให้ทำเป็นสีแดงฟอร์ด
แดงฟอร์ดนะครับสีแบบสวยคมมากๆเลยสีแดงคันนี้ราคาค่าทำสีเท่าไหร่ครับพี่
ตอนทำสีก็คือ ทำสีพร้อมตอนซื้อรถมานะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นราคาก็คือผมไม่ได้คนจ่ายคือเจ้าของเก่าเขาคนจ่าย
อ๋อเขาเคลียร์ให้เราแล้ว
คือตอนซื้อตกลงว่าพร้อมทำสี
ของแถม
ใช่
เรามาดูที่รถคันนี้นะครับเก็บสายไฟ wiring ใหม่เรามาคุยว่าค่า wiring เท่าไหร่ครับพี่เก็บรายละเอียดแบบเนี้ย
เก็บสายไฟค่าเก็บสายไฟอย่างเดียว 15,000 ครับ
15,000ใช่ไหมครับซ่อนไม่หมดเลย
ใช่ครับคือไล่มาตั้งแต่คอนโซลมาในห้องเครื่องแล้วก็เป็นย้ายแบ
ดูแบบโล่ง แบบ ย้ายแบตอยู่ไหน
ตอยู่หลังรถครับ
แบตอยู่หลังรถเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีทีนี้นะครับเรามาคุยกันที่เครื่องนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง B10
B16A
ผมจะถามว่านะครับ B18CR K20A ฝาแดงเขาวางกันตั้งเยอะแยะทำไมพี่ไม่วางทำไมพี่วาง B16A ครับผม
คืออันนี้มันเป็นเครื่องของรถคันนี้เลยเป็นตรงรุ่นเพราะอย่างรถรุ่นนี้ CX อะส่วนใหญ่เขาก็จะรักษาให้เป็นเดิมๆ เน้นเป็นเครื่องใช่ครับ
Restoration กลับมาไปอยู่ยุคนั้น
จะไม่ค่อย ไปเล่นเครื่องรุ่นอื่น
ผมถามนิดนึงนะ 16A คันนี้ข้างในทำอะไรไปบ้างพี่
ตัวเครื่องนี้เป็นเดิมๆมาเลยครับจากโรงงานมาเลยก็จะมาเพิ่มเก็บใส่ของแต่งอะไรนิดหน่อย
ตัวเครื่องเดิมๆเนี่ยพี่ขับเพียงพอแล้วเหรอพี่ว่ามันแล้วเหรอสำหรับพี่สำหรับ B16A เนี่ย
สำหรับคันนี้ผมว่าก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งแล้วนะ
170 แรงม้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โรงงานนะครับมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนี่คือ header ใช่ไหม
อันนี้เป็นจัดมาครับอันนี้มันได้ติดรถมา
เป็น FGK ผมเห็นแล้วยี่ห้อตัวอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้พอทราบราคาไหมครับว่าเท่าไหร่
อันนี้ผมไม่ทราบราคานะว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันได้ติดรถมา
สูตรอะไรครับพี่ C1 หรือ 421
41 41ครับ
อ๋อ C1 C1 ให้กำลังดีไหมครับว่าตอนที่เรากดคันเร่งเนี่ย
ก็ดีนะพี่ขับอย่างขับช้าก็จะเบาหน่อย
เบาหน่อยแต่ได้มากดมาปุ๊บนี่หนักเลยใช่ไหม
ดังเลยครับ
ลั่นเลยนะครับของแต่งครับมาพาพี่ไปดูหน่อยพาผมไปดูหน่อยพี่บอย
ก็จะมีฝาน้ำมันเครื่องเป็นโอซาก้า
นี่
JDM
โอ้อย่างสวยเลยเท่าไหร่ครับพี่เอามาจากไหน
อันนี้ ซื้อจากรุ่นพี่มาครับ 2,700
2,700
ครับผม
เฉพาะฝาน้ำมันเครื่องนะครับคุณผู้ชม
เฉพาะฝาน้ำมันเครื่องครับ
2,700 แล้วเป็นโอซาก้า
และ
JDM ใช่ไหม
JDM ใช่ครับ
เข้ากับตัวรถเลยแหมแน่นอนว่าอ่ะชิ้นต่อไปครับฝาครอบหัวเทียนนี่อะไร
ก็เป็น ครอบครัวเทียนนี่เป็นอันนี้เป็นของบ้านเราครับ
บ้านเราแต่เหมือนดูแล้วเหมือนสปูน
ใช่ครับแต่คล้ายๆแต่ว่าเป็นของบ้านเราเป็นงานเพียวคาร์บอน
อ่ะ เท่าไหร่ครับพี่แบบนี้
อันนี้ 2,000 ครับ
2,000 หาได้อ่ะชิ้นต่อไปครับ
ก็เป็นฝาหม้อน้ำ
อ่ะฝาหม้อน้ำ
ฝาหม้อน้ำนี่ก็เป็น Spoon ครับ
เน้นของเดิมๆจริงๆเลยอ่ะเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อันนี้ 1,300 ครับ
1,300หาซื้อได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วก็จะมีหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียม
หม้อน้ำมีเนียมนี่
อันนี้เป็นของทางอู่ที่เก็บห้องเครื่อง
สวยเลย
เขาขึ้นใหม่มาให้ครับ
ก็คือเป็นหม้อน้ำ DIY บ้านเรานะครับใส่เพื่อที่ต้องการให้มันแบบแค่ว่าเก็บรายละเอียด
ใช่ครับ
แล้วก็เข้ากับ body ของเรา
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ชิ้น
อันนี้ หม้อน้ำพร้อมโก่งนี่10,000ครับ
11,000ใช่ไหมครับ ระบายดีไหมพี่ถามหน่อย
ดีครับเป็นหม้อน้ำเป็นพัดลม2ตัว
สองช่องเนาะสองนะน่าจะประมาณนั้นอ่ะชิ้นต่อไปครับผมเห็นเนี่ยครับพี่ปกติแล้วกรองเปลือยมันต้องมี กรองอากาศต้องใส่แต่ทำไมพี่ไม่ใส่
อย่างรถผมทุกคันจะไม่ใส่ครับ
เพื่อ
เพราะรถผมหนึ่งเลยเพราะรถผมไม่ได้ใช้จอดอย่างเดียว
ขับโชว์ใช่ไหม
ไม่ได้ขับเลย ใช่ครับไม่ได้ขับแต่ว่าออกงานอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ถามว่าถ้าใช้งานอ่ะดีกว่าไหมผมว่ามีมันน่าจะดีกว่า
ควรจะมีใช่ไหม
ควรจะมีแต่สำหรับผมไม่ได้ขับไงไม่ได้ใช้มันโอกาสที่จะโดนฝุ่นดูดอะไรเข้าไปคงน้อย
นานๆขับที
ใช่ครับ
อ่ะครับมาดูที่รางหัวฉีด AM นะครับ
ก็จะมีรางหัวฉีด AM
อันนี้มากับ Regulate AM ด้วยไหม
ไม่ใช่ฮะ regulate เป็น Work อันนั้นสักอย่าง Work Engineering
แล้วหัวฉีด
แล้วก็
ของ TCC
ฉีดผมไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม เอางี้ ชุดนี้เท่าไหร่ชุดน้ำมันจำได้ไหม
ชุดน้ำมัน10,000 กว่าบาทครับพร้อมตัวกรองน้ำมันเบนซิน
10,000 กว่าบาทหาได้
HYB
นะครับใช้กล่องอะไรจูน
อันนี้เป็นกล่องเดิมครับ
กล่องเดิมจูนรอมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมนะครับดูแล้วนะครับก็สวยนะครับสวยงามเลยแบบสภาพแบบเดิมๆเก็บรายละเอียดให้มันดูแบบโอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นเก็บ
สติกเกอร์เยอะมากเลยถามนิดนึงทำไมต้องติดสติกเกอร์เยอะขนาดนี้
อันนี้มันเป็นสติ๊กเกอร์ของ Nectar เป็นสปอนเซอร์ให้กับรถคันนี้ครับ
อ๋อ Nexter เขาจัดให้ก็เลยแบบต้องแบบใส่นิดนึงนะครับ
ใช่ครับ เป็นลายของ Nectar เขาครับ
สีแดงนะครับแรงฤทธิ์นะครับอ่ะเรามาดูที่ล้อดีกว่านะพี่นั่งนี้ครับอ่ะ ล้ออะไรครับพี่
ล้อเป็น C28 ครับ
ขอบอะไรครับ
ขอบ15
ขอบ15กว้างเท่าไหร่ครับ
ออฟ กว้าง7ครับ
กว้าง7ออฟเซ็ตเท่าไหร่ครับ
ออฟ 35ครับ
นะครับ4ล้อเท่ากันหมดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
วงนี้ชุดนี้ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้ ล้ออย่างเดียว 49,000
49,000 ราคาแม่งเอาเรื่องอยู่นะบอกไว้ก่อนแล้วเป็นล้อแบบใหม่ๆด้วยนะ
ใช่นี่ล้อปี
ล้อปี
2016
2016 ก็จะออกเข้มๆหน่อย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะ เรามาดูกันที่เบรกนะครับมันมีความพิเศษยังไงมันดียังไงพี่บอกหน่อย
มันก็เป็นตามกระแสครับตอนนี้เขานิยม
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วหล่อใช่ไหมมันก็ต้องแบบนี้ใช่ไหม
LS ใช่ครับ ใช่ครับ
จานเท่าไหร่ครับกี่มิล
จาน282ครับ
จาน282นะครับเบรกดีไหมพี่
เบรกดีครับ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ผมซื้อมือสองมา70,000
70,000นะครับมือหนึ่งเท่าไหร่
มือหนึ่งน่าจะ80,000 กว่าบาท 90,000
เหรอเป็นน่าจะเป็นแสนเปล่าพี่
อันนี้ ประมาณ 90,000 ครับไอตัวนี้มันเป็น6 pot micro
ประมาณ 90,000 ใช่ไหม อ๋อ6 pot micro 6 pot เล็ก
ใช่ครับ
นะครับเอาอยู่ไหมพี่สำหรับ B16A เนี่ย
เอาอยู่ครับแล้วสำหรับผมอยู่แน่นอนผมไม่ขับเร็ว
ได้ โอ้ขับโชว์ขับหล่อนะครับโตโยต้า
ใช่
Poxel
R1R
R1R นะครับก็รีวิวไปเยอะแล้วก็ดีแต่ว่าโดนน้ำก็อาจจะต้องระวังหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมาข้างโช้คอะไรครับพี่ยังถามนิดนึง
โช้คเป็น Tein ครับ
เทอินอะไรรุ่นไหน
รุ่นผมไม่แน่ใจนะเป็นสปริงสวิป
เหรอสปริงสวิปดีไหมพี่ขับ
อันนี้ ถ้าขับมันเด้งมากเลย
เด้งมา <laughs> เฮ้ยฮอนด้ามันต้องเด้งพี่มันเป็นอะไรที่แบบรถกระดานเลยพี่รถกระแทกกระแทกกระแทกอ่ะ
แต่ผมว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วก็เด้งมากไม่ดีครับเพราะว่า
เขากระโดด อืม
หลังคาเตี้ยหัวกระแทก
อืมอ๋อพี่ตัวสูงด้วยเนี่ย
ใช่เพราะรถผมนี่หัวติดหลังคาแก้วเลย
นะครับมาดูด้านหลังดีกว่านะครับมาดูที่ท่อไอเสียดีกว่า ท่อไอเสียอะไรครับพี่มาบอกหน่อย
ท่อเป็นทานาเบ้ครับ
ทานาเบ้ ทานาเบ้ให้เสียงประมาณไหนครับเป็นไง
ขับช้าๆก็จะนุ่ม ปกติดังนิดหน่อย
อืม
แต่มันจะดังตอนซัดนะครับ
ตอนเทคเปิด
ใช่ครับ
ผมอยากได้ยินเสียงครับพี่ไปสตาร์ทให้หน่อยได้ไหมครับพี่ปะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน VTEC แม่งมันแน่นอนอ่ะสตาร์ทครับพี่ เร่งหน่อยเร่งหน่อยพี่ แป้นแป้น โอเคครับมานะครับภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรมากมายเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างตามมาครับ นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถของพี่บอยกันนะครับว่าภายในของ CRX คันนี้ทำอะไรบ้างแต่บอกไว้ก่อนนะใหม่มากๆอย่างแรกเลยครับพี่บอยผมจะถามพี่บอยนะครับว่ารถของพี่เนี่ยภายในเนี่ยทำไมมันใหม่เลี่ยมเหมือนรถออกมาจากศูนย์ป้ายแดงหมาดๆเลยพี่มันมีเทคนิคในการหาของยังไงครับ
คืออันนี้ โชคดีที่ตอนได้มาเนี่ยเป็นสภาพมันเป็นสภาพดีแล้วตัวนี้มันเป็นตัวล่าสุดเป็น EF8 SIR เป็นตัวท็อปของเขาพอดีมันจะได้เป็นภายในดำ
อื ม สวยเลย
แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของมันก็จะได้สภาพก็จะใหม่หน่อย
อืมทีเนี้ยเทคนิคอ่ะ สมมุตินะพี่ไม่ได้ได้มาในสภาพแบบเนี้ยมีเทคนิคในการหาของแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้มั้งไหมให้คุณผู้ชมของ Racing Lover Channel ฟังหน่อย
อย่างจริงๆแล้วคันนี้มันก็ของบางอย่างมันก็ไม่ได้สภาพนี้
อืม
ก็เปลี่ยนไปให้มันใหม่ขึ้น
อ่า
ก็มีรุ่นพี่อ่ะเขาสามารถหาของจากญี่ปุ่นได้เขาก็จะเลือก
อืม
พวกของใหม่ๆมาให้เรา
อืม ชุดอย่างเงี้ยพี่มันแพงไหมภายในดำๆแบบเนียนๆสภาพสวยๆอย่างเงี้ย
ผมไม่แน่ใจราคานะอันเนี้ยแต่ว่าไอ้ภายในตัวเนี้ยแพงแน่นอน
อืม แพงแน่นอนผมรู้
เพราะรถรุ่นเนี้ยอะไรทุกชิ้นแพงหมด
ก็รถมันเก่าซะขนาดเนี้ย
อย่างไฟเลี้ยวอ่ะผมได้มาข้างหนึ่ง 5,000 บาท
อืม <laughs> เฉพาะไฟเลี้ยวใช่ไหม
เฉพาะไฟเลี้ยวครับอย่างของหายากก็มีอย่างแอร์นี่ก็หายาก
แอร์เป็นแอร์อะไร
เป็นแอร์เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
มันเป็นแอร์ออโต้เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูแอร์อีกทีเอาจาก พี่เห็นก่อนของแต่งพวงมาลัย Mugen
อันนี้เป็นพวงมาลัย Mugen limited ครับเป็นหนัง
เป็น limited หนังด้วย
เป็นตัว Racing 3
ความ limited ของมันกับตัวธรรมดามันต่างกันยังไงพี่
ของตัวธรรมดามันจะเป็นผ้ากำมะหยี่
ผ้ากำมะหยี่
มันจะ
ออกดำๆเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่
ถูมากมันจะแบบ
พังไง <laughs> มันก็จะแบบ
ใช่ครับอันนี้ผมก็เลือกเป็นหนัง
อ่า
เป็น limited เป็นตัวหนังให้มันเข้ากับภายใน
แล้วมันใหม่มากด้วยนะครับสนนราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมเบิกใหม่มา 16,500
เบิกที่ไหนครับ
อันนี้ตอนเบิกเก็กซ่าช็อป
อ๋อเกซ่าถ้าเกซ่าใช่ไหมครับอ๋อเกซ่าช็อปเขาจะสามารถหาอุปกรณ์แบบใหม่ๆอย่างนี้ได้ตลอดอ่ะชิ้นต่อไปครับพี่
ใช่ครับ ก็จะเป็น
อุปกรณ์ของแต่ง
หัวเกียร์ mugen
นะครับหัวเกียร์ mugen ใช่ไหมครับ
ครับ
ไว้หัวเกียร์ตั้งเยอะแยะทำไมไม่ใส่ทำไมต้องใส่
อัน
mugen
นี้เป็นจุดเริ่มต้นของแต่ง mugen ทั้งหมดนะคือซื้อไว้ก่อนที่จะมีรถคันนี้ซื้อเอาไว้อยู่แล้ว
ซื้อดักหน้า
ใช่อันนี้ก็หัวเกียร์ก็ไม่ตกรุ่นเป็นหัวเกียร์ครึ่งเค
ให้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมวนไปนู้นก่อนคุณผู้ชมจะไม่เห็นว่า เป็นแบบไหนเดี๋ยวรอกันครับสักครู่ หัวเกียร์เครื่อง K เพราะว่ามันเป็น
มันเป็น6เกียร์
มันเป็น6เกียร์ อันเนี้ยเป็น
คือเนี้ยเอาจากของที่มีอยู่มาใส่ใช่ก็เลยต้องกลายเป็นโดนพวงมาลัย
เริ่มต้นเลย เจ็บไง
มาโดนเบาะ
<laughs> ก็กลายแบบว่าต้องเจ็บเจ็บเพราะ mugen
ใช่ครับ
อ่ะหัวเกียร์ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 3,000 กว่าบาท
ก็ได้อยู่ราคานะครับของใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะชิ้นต่อไปครับ
ก็จะเป็น
เป็นพรม
พรมกาโร่อันนี้ก็เป็น limited เป็นดำดำดำ
นี่ก็เป็นกาโร่นี่เป็นสำนักแต่งป่ะครับหรืออะไร
ใช่ครับเป็นของญี่ปุ่นครับ
ที่จะเป็นทำมาให้สำหรับCRX คันนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะชิ้นต่อไปครับ
ก็จะเป็นเบาะ
เบาะ mugen
mugen
นี่ไงเราเพราะหัวเกียร์แม่งเลยเป็นแบบนี้เลย
ใช่เพราะหัวเกียร์ลากมานี่นะครับเกียร์ลากมานี่เลยครับ
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้100,000ทอนมา 500
100,000 100,000ทอน500แสดงว่า 99,500 บาท
ใช่ครับ
โอ้โหแม่งโหดมากเลยพร้อมรางไหม
ไม่พร้อมรางครับรางเป็นของเลคโลครับ
รางของเลคโล
รางก็ไป เป็นรางเลคโลของ SR3 เพราะก่อนหน้านี้คันนี้ใส่เบาะ
แม่ง
SR3 รางก็เลยเป็นของ SR3 พอได้นี้มาก็เลยเปลี่ยนเลยมาใช้ราง
ใส่ตรงมันใส่ด้วยกันได้
ใช่ครับ
ถามนิดนึงนะเรา มีเทคนิคการแบบแรกในการแต่งก็คือ mugen อย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นลัทธิ mugen แบบเนี้ยแล้วขับแล้วรู้สึกยังไงพี่ในการแต่งแบบเนี้ยเรารู้สึกดีไหมกับการเก็บของที่เป็นแบบเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยอ่ะช่วยบอกหน่อย
คือความตั้งใจของผมอะคือผมตัวผมเองมี EK9 Spoon อยู่1คัน ก็คันนั้นก็จะแต่งเป็น Spoon จ๋าเลยคาดลาย Spoon
จากนั้นก็เป็นสำนักของสปูนที่ดูแลตรงนี้อยู่
คันนี้ก็พอมันมีของชิ้นหนึ่งที่เป็น mugen อยู่ ก็เลยหาอะไรลง
ลากมาเลยก็กลายเป็น mugen ไปเลย
ก็เลยคันนี้ก็เลยมาทำจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่ จะมาเป็น mugen เนี่ยก็เหมือนใส่อะไหล่ Spoon มาก่อนเพราะว่ามีสต็อกอะไหล่ Spoon เก็บไว้อยู่
ผมถามนิดนึงนะ mugen กับสปูนอ่ะ พี่ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนพี่ว่าไหนมันดีกว่ากัน อ่ะเพราะพี่ใช้สองอันนะอ่ะ
ผมว่า ความแตกต่างอ่ะมันเหมือนกันแหละพี่ของทุกอย่างคือมันคล้ายๆกัน
เออ อืม อืม
ใช้งานด้วยกันได้หมดแต่ที่ อันนี้เรื่องมาเป็น mugen จะได้แตกต่าง
อืม
มีอะไรไว้หลอกเมียซื้ออะไร
อืม
มีอะไร ไว้หลอกเมียซื้ออะไร
หลอกเมีย <laughs> นี่หลอกเมียใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
อ่ะนะครับ mugen นะครับคันนี้ก็ตั้งใจทำมาออกมาให้แบบสวยเลยไม่ว่าจะเป็นของแต่งภายนอกภายในเนาะที่เหลือนะพี่ผมว่าพี่ไปหาล้อ mugen เชื่อผมถ้าพี่ใส่ล้อ mugen นะแม่งสุดเลย
จริงๆก็อยากใส่นะแต่
สุดตาราง
เหมือน คอนเซปต์ของผมรถผม4คัน5คันจะเป็น
อืม
C28 หมด
อืมอ๋อ
ผมก็เลย ทีเดียวให้เหมือนกันหมด
เพราะว่าเรามาทาง C28 แล้ว
ใช่
มีล้อ C28 4 วง 4 ชุดอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่อะไรกันนักหนาในชีวิต Honda เลยใช่ไหมชีวิต
ใช่ครับมีแจ๊สมี3ประตูมี
อ่ะ
K9 แล้วก็มี CX ครับ
โอ้โห อนาคตมี NSX นะครับคุณผู้ชม <laughs> คอยดูนะครับคุณผู้ชมคอยดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ข้างหลัง
ผมเปิดข้างหลัง
นะครับพี่เขาก็เก็บรายละเอียด detail มานะครับแบ็คไลท์ทุกอย่างนะครับค่อนข้างสวยไม่มีรอยเลยรถคันนี้แบบค่อนข้างกริบเลยสวยจริงๆอ่ะดูจากแอร์นะครับด้วยความเก่าของมันนะเมื่อกี้เราข้ามไปนี่คือแอร์อะไรพี่
เป็นแอร์ตรงรุ่นของเขานะครับแต่ว่ามันจะเป็นตัวหนังสือจะเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม โอ้โหนี่แบบไป
คือจริงๆแล้วมันมาเป็นเหมือนภาษาอังกฤษนี่แหละแล้วมันแตก
หามาจาก อืม
ก็เลยไปหาได้นี้มา
ไปหาภาษาญี่ปุ่นมาใช้อ่านออกแล้วครับพี่ต้องถาม
ใช่ อ่านไม่ออกแล้วครับ
อ่านไม่ออก
แต่ว่ามันเป็น rare item
<laughs> ด้วยความ แร้ด้วยความแบบเฮ้ยรถแม่งมาจากญี่ปุ่นนะอ่ะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไป test drive กันพร้อมไหมครับพี่
ครับผม
ไปแว้นไปบวยโวยวายวีเทคเปิดให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยนะครับตามมาครับ
ได้
เอาละครับ take แรกไป ครับ take 2นะครับคุณผู้ชมพร้อมไหมไป เอาแค่นี้พอครับเอาแค่นี้พอนะครับมีรถขอบคุณครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการพาไปนั่งพาไปสนุกสนานกับ Honda CRX บอกเลยว่าคันนี้แม่งหาดูยากไม่ได้ดูได้ทุกวันด้วยไม่ได้เห็นได้ทุกวันอ่ะสุดท้ายนะครับก่อนจะปิดรายการเดี๋ยวจะให้พี่นะครับฝากถึงคนที่ชื่นชอบรถรุ่น CRX รุ่นนี้มีเทคนิคในการแต่งมีเทคนิคในการดูแลยังไงอ่ะช่วยบอกหน่อยครับผม
ก็อย่าง CX นี่มันเป็นรถเก่านะครับแบบ90
เก่าใช่
80 ปลายๆ
ครับ
อะไรก็จะ น้อยหายากหน่อยดีๆก็จะไม่ค่อยมีก็ต้องเฟ้นหากัน
อืม ต้ องค่อยๆหาต้องค่อยๆเลือก
ใช่ครับอย่างรถรุ่นนี้ก็จริงๆเขาก็จะเก็บเน้นของเดิมๆ
อืม
original
เดี๋ยวนี้สไตล์เขาก็ทำแบบ restoration กลับมาให้เหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะมันมีความพิเศษของมันอ่ะช่วยบอกอีกมีอะไรอยากบอกอีกอ่ะ
ใช่ครับ ก็อย่างรถรุ่นนี้ถ้าใครอยากจะเล่นก็ต้องศึกษาดีๆครับเพราะว่ามันก็มีหลายรหัสหลายตัวมี
อืม
EF 6 7 8
ของแต่งหายากไหมถามว่า
ของแต่งหายากครับอย่างไฟ
ยากใช่ไหม
อย่างแท่นเครื่องผมรอครึ่งปี
ครึ่งปีเลยเหรอไปเอามาจากไหนเรื่องถามก่อน
ใช่ครับ มันรุ่นพี่เขาได้มาจากมาเลครับ
โอ้ตอนมาเลนี่เขาก็นิยมใช่ไหมรุ่นนี้
ใช่ครับ
อ่ะ
มันจะมีอเมริกาญี่ปุ่นมาเล
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ที่มีขาย
ไม่มีแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์รถหายากๆให้คุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับไม่มีแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้งไปก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ